เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละคร2 ทุ่มตอน 3คนรักของแตงโม พี่โตโน่โดนชาวเน็ตไปถล่มหารู้ไม่เขาตรอมตรมเก็บเอาไว้ เขาค้นหาไปล่องเรือภาพกระจายคนที่ด่าผลสุดท้ายหายลงรูเกิดเหตุการณ์ขอขมาเจ้าแม่น้ำขอร่างคืนดารางามชุดเรียบหรูกระโปรงขาวประดับร่างเสื้อชมพู ก็ลอยมาให้เก็บกู้ใกล้วัดวาเป๊ะเลยจ้าที่พี่เจนทำนายไว้ แถวท่าน้ำลอยมาใกล้แปลกหนักหนา พิบูลสงครามคือท่าน้ำที่ลอยมา นนทบุรีสายธาราส่งร่างคืน เบิร์ดแฟนโมน้ำตาไหลเจอโมแล้วมีพี่ไทยใจผ่องแผ้วมาหยิบยื่นมาช่วยงานหาทั้งวันแสนกล้ำกลืนรับร่างน้องที่ลอยตื้นคว่ำหน้าตาที่แผ่นหลังมีดินโคลนของแม่น้ำนั่นคือจมร่างดิ่งดำฉุดแขนขามีบาดแผลฟันขาซ้ายต้องกายาหรือเพื่อนเที่ยวเพื่อนทั้งห้ามาทำลายทำให้หมดโอกาสไหว้โอกาสรอดเหล่านักสืบต้องต่อยอดเอาไฟฉายเกิดอะไรยายเงียบงานเหตุคนตายฆาตกรรมหรืออะไรไม่รู้เลยกลอนตอนนี้กูสนใจเรื่องแปลกๆมาแล้วจ้าเรื่องสอดแทรกต้องเฉลยเรื่องลึกลับการอัญเชิญให้ศพเกยคนชื่อเจมาเปิดเผยบทสวดมนต์ให้ใช้คนที่เป็นหญิงสวดมนต์นี้ล่องมาลัยลอยมาลีอย่าสับสนแล้วซัดดอกปทุมมาให้น้ำวน สวดบทเรียกจะเกิดผลในทันที มีพี่เต้พระราม7 สสเขตมาร่วมวงมาสังเกตเรื่องผีผี ให้ดาราของช่อง7ทำพิธี ในวันนี้ศพที่หนีก็ลอยมาจะบังเอิญเกินไปไหมกูไม่รู้แต่แน่ๆมึงรอดูไม่นานหนา รายการแฉโหนกระแสสองดาราหนุ่มมดดำต้องรีบคว้ามาออกงานทุกรายการจะวิ่งตรงมาหาเจ คุณคือใครต่างสนเทโปรดเล่าขานเขาว่าฝันเห็นแตงโมใจร้าวรานกลิ่นน้ำหอมก็ลอยผ่านสื่อสารตนพอรุ่งเช้าไปซื้อของมาลัยหอมดอกบัวงามใส่กระชองส้มหลายผล ให้กู้ภัยทำพิธีอันมงคล ส่วนพี่เต้ชื่อมงคลแสนบังเอิญแตงโมเองอยู่ช่อง7เหตุประหลาดพระราม7คลื่นซัดสาดจนร่างเหินหมายเลข7มาเกี่ยวพันการอัญเชิญงานพิธีผู้ดำเนินช่องเดียวกันอยู่ช่อง7เคยเล่นหนังเล่นละคร ยอพระกลิ่นเคยรำปอนสร้างสีสันชื่อคุณอุภคาออนชีวานันท์เป็นดาราในวันวันช่องแตงโม พรรคการเมืองศรีวิไลของพี่เต้มาช่วยหามาทุ่มเทจนตาโหล อันคนเขียนพิธีกรรมใช่คุยโว เพราะว่าศพก็มาโผล่พ้นธารารอดูเลยว่านายเจจักรินออกทีวีอย่าไปหมิ่นนะคุณขาเขาไปถึงท่าน้ำนนซ่อนหน้าตาห้อยถุงส้มพวงมาลาแล้วหายตัว ประเทศนี้นับถือผีเรียกเมืองพุทธไม่มีหรอกพุทธบริสุทธิ์พระเนนขรัว ที่แน่ๆพุทธปนผีปนเนียนัว พุทธปนพราหมณ์เพราะความกลัวในหัวใจ ใครอยากเรียกว่าบังเอิญเชิญนั่งคิดอ้างศพอืดก็ไม่ผิดหากสงสัย ส่วนพี่เจนทำนายก่อนสัมผัสไว รอฟังเลยรายการใหญ่ไขคดีจะมีคนมาเล่าเรื่องผีแตงโมเต็มไปหมดจริงหรือโม้เรื่องของผี ยากพิสูจน์เรื่องลึกลับไร้ชีวี กูทำนายคดีนี้ยังอีกยาว นางกระติกไม่กระตกไม่กระตากคนสงสัยคนตามซักคนตามสาวผู้จัดการคือโหดแท้เหม็นกลิ่นคาวแรงน้ำใจหรือว่าเมาเหล้าสุราขอจบกลอนไปก่อนนะไม่โยกโย เรื่องพิธีเชิญแตงโมคนควานหา ใครจะได้มาสัมภาษณ์เปิดหน้าตาโหนกระแสคงจะคว้าได้ก่อนใคร แต่ไม่แน่ถกไม่เถียงของช่องเจ็ดอาจได้ก่อนเชิญเสด็จแถลงไข กลอนตอนนี้แต่งไว้ก่อนก็จนใจ แต่คุณเจสปอตไลท์ส่องแน่นอนพจน์อานนท์รักเอ็มดูไม่เคยไล่ ส่วนพี่เอสุภชัยเคยสั่งสอน เงิน500,000ที่ให้ยืมเอตัดตอน ยกให้เลยเอไม่งอนรักแท้จริง ส่วนแอนนาทีวีพูสู้เพื่อเพื่อน หาความจริงตามเชือดเฉือนเลขาหญิง ผู้จัดการพูดไม่หมดคนหรือปลิง แอนนาเองจะขอวิ่งจนสุดทาง บักไฮโซกับเพื่อนเที่ยวชื่ออะไร เอามาไล่สนิทไหมเอามาสาง คบกี่วันคบเมื่อไหร่เอามากาง ไม่นานหรอกจะสว่างไม่ค้างคา ตอนนี้แม้แต่ชื่อแท้คนบนเรือ ไม่รู้เลยแสนเหลือเชื่ออะไรหวา ปกปิดหรือว่าซ่อนเร้นแสนมายา ฆาตกรรมหรือซ่อนหน้าฆาตกร คินดาอิจิเหล่าโคนันโผล่เต็มเน็ต ต่างร่ำลือผิดสังเกตต่างสังหรณ์ เพราะคนตายพูดไม่ได้โดนตัดตอน หรือแค่ตกถลาร่อนโดยบังเอิญ โมตกน้ำจำเอาไว้ให้แง่คิด ความประมาทปลิดชีวิตอย่าตื้นเขิน ยามลงเรืออย่าถ่ายรูปจนเพลิดเพลิน สำรวจทางยามดำเนินต้องระวัง ข่าวสะพานที่ชำรุดทรุดลงน้ำ นักท่องเที่ยวก็หล่นตามยามพิงหลัง กระแทกหินร่างแทบแหลกร่างแทบพัง 4 นักเที่ยวใช่ฝรั่งแต่คนไทย หากว่าเป็นคนยุโรปตายหาแน่ ข่าวจะแผ่ไปทั่วโลกก็ฉิบหาย ไม่มีเลยประเทศนี้ความปลอดภัย ต้องสุ่มเสี่ยงมีข่าวร้ายออกรายวัน ขอบคุณแตงขอบคุณเบิร์ดและโตโน่ ที่ทุกร้อนที่โมโหยังมองหัน มาหาโมยังจดจำค่ำคืนวัน ที่เคยร่วมสุขทุกผ่านกาลเวลา แม้แยกทางร้างลารักยังเป็นมิตร น้ำใจคนเคยสนิทเคยห่วงหา ได้แสดงออกอีกครั้งหลังน้ำตา สามคนรักของนิดาผู้ลาไกล น่าจะเจอเธอมาก่อนมาตั้งนาน ก่อนที่เธอจะร้าวรานจะร้องไห้ ก่อนที่เธอจะชอกช้ำจะเสียใจ ก่อนที่เธอเป็นของใครในวันวาน มาบัดนี้มีโอกาสได้ครองคู่ งานแต่งงานอันแสนหรูคืออยู่บ้าน งานวิวาห์เพชรเรียงรายจักรวาล คือท้องฟ้าดาวร้อยล้านเป็นรางวัล เป็นแค่ชายที่ติดดินที่ติดหญ้า ไร้ยศศักดิ์ไร้ยศถายศทหาร แต่แตงโมเปิดโอกาสให้ทำการ บอกพระเจ้ามอบประทานสารแผลเป็น กรรมก็ซัดคลื่นแม่น้ำเจ้าพระยา พรากโอกาสเหมือนฟ้าผ่าสร้างทุกเข็น วิบากกรรมมหึมาบุญบำเพ็ญ มิอาจกั้นมิอาจเว้นแยกเส้นตาย พ่อนกน้อยก็เหมือนตกจากสวรรค์ รักเพิ่งเริ่มน้ำขวางกั้นรักหล่นหาย รักแสนเศร้าเคล้าน้ำตารักมาลาย ปาฏิหาริย์ไม่มีขายไม่มีจริง จบตอนสามคนรักของแตงโม
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี